สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาคุยเรื่องการรมดำนะครับ กับ คำถามที่มีเข้ามาตลอดคือทำไม ผมถึงไม่รับรมดำ ก็ง่ายๆครับ ผมก็ตอบเหมือนกันทุกครั้งนะครับ คือผมไม่มีใบอนุญาตครับ ซึ่ง ถ้า โดนจับขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็ผมก็ จะมีปัญหาทางด้าน คดีความนะครับ แล้วก็ ส่วนปืนที่ท่านเอามาให้ผมรมเนี่ย ก็จะโดนยึดไปด้วยนะครับ ดังนั้นเพื่อ ความสบายใจของทั้งผมและ ท่านทั้งหลายนะครับ ก็ผมก็เลยไม่รับรมดำครับ ก็ง่ายๆครับ ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากไปกว่านี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ คือ ไอ้การรับรมดำเนี่ย ผมจะบอกว่ามันก็ไม่ได้กำลีกำไรอะไรหรอกครับ นะ เหนื่อยเปล่าครับ ถ้า คิดจะทำเป็นอาชีพ ซึ่งหลายท่านก็อยากจะทำเป็นอาชีพนะครับ ผมก็จะเรียนว่าอย่าไปเสียเวลาทำเลยครับ มันทำอาชีพไม่ได้หรอกครับ รับรมดำเนี่ย มันเหนื่อยเปล่าครับ นะ มันเหนื่อยครับ มันยากครับ แล้วที่สำคัญนะครับ มันผิดกฎหมาย คือหรือต่อให้ท่านไปขอใบอนุญาต มาได้นะครับ มันก็เหนื่อยอะครับ แล้วมันก็ไม่ได้กำไรกำไรอะไรหรอกครับ นะ คือ แล้วมันปวดหัวครับ บางอย่างเนี่ย มัน เรียกว่าไงอะ เอาแบบที่ผมคุยกับช่างอะนะครับ ที่เขารับทำนะครับ เขาก็บอกว่า มันก็ปวดหัว คือ เราก็ทำไปให้ดีๆอะนะ แต่ว่า ลูกค้าก็ ไม่เข้าใจว่าแบบนี้หรือแบบไหนคือดีหรือไม่ดีนะครับ ก็ มันก็เหมือนทำงานศิลปะนะครับ เราก็ตั้งใจทำให้มันสวยอยู่แล้วนะ แต่พอทำไปแล้ว เขาไม่ชอบเนี่ย มันก็เสียอารมณ์นะครับ แล้วเหมือนทำกับข้าวอ่ะ คุณลองทำกับข้าวดูอ่ะ ให้เมียให้ลูกกินอ่ะ แล้วเมียกับลูกบอกว่ามันไม่อร่อยอ่ะ ทั้งที่คุณก็ มันก็อร่อยอ่ะ แต่เมียกับลูกบอกไม่อร่อยอ่ะ ไม่อยากกินแบบนี้ อยากกินแบบอื่นอ่ะ มันเสียอารมณ์ครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่เคยเจอนะครับ ไอ้ปัญหาอันเนี้ย เพราะว่า ผมไม่ได้รับไงครับ คือที่ทำก็ทำของตัวเอง ทำของเพื่อน ก็ไม่ได้รับจ้างนะครับเพื่อนเนี่ยก็ มานั่งทำอะครับผมก็ช่วยแค่นั้นนะครับผมไม่ได้รับงานไม่ได้ ไม่คือ ไม่ใช่ว่าเพื่อนแล้วเอามาให้ผมลม มามึงต้องมานั่งทำเองเดี๋ยวกูช่วยแนะให้ว่าทำยังไงนะครับ ประมาณอย่างนั้น คือถ้าอยากจะให้ผมรมให้เนี่ย ก็คงไม่สะดวกนะครับนะเพราะท่านก็จะต้องมานั่งทำเองอ่ะผมก็ ง่ายๆครับก็ขัดตรงเนี้ยขัดแบบนี้นี่ดูเดี๋ยวกูขัดให้ดูนี่แบบนี้แบบนี้นะขัดแบบนี้นะต้มนะมึงดูน้ำให้มันเป็นสีแบบนี้นะต้มตอนน้ำได้แล้วเราลงต้มเลยต้มลงต้มเลย ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ คือ แล้วผมก็เหนื่อยครับกับการที่จะต้อง มาสอนเพื่อนทำอะไรแบบเนี้ย ก็ สรุปก็เลย ขายน้ำยาอย่างเดียวครับ จากประเด็นพวกนี้ ท่านจะเห็นถึงประเด็นหนึ่ง ในส่วนที่ท่านเป็นเจ้าของ งานนะครับ คือท่านอาจจะอยากได้แบบหนึ่งแต่ช่างอาจจะอยากทำให้ท่านอีกแบบหนึ่ง เนี่ยแหละครับผมถึงบอกว่า ควรจะทำเองครับ มันไม่ใช่อะไรหรอกครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเอาไปให้ช่างทำเนี่ยช่างก็ทำมาไม่ถูกใจเราครับ ก็ทะเลาะกันเปล่าๆนะครับดังนั้นก็เราก็ทำของเราเองทำแบบที่เราอยากทำทำแบบที่เราถูกใจ ผมถึงได้ขายน้ำยารมดำไงครับเพราะว่า ผมเจอปัญหามาแล้วครับเอาไปให้ช่างทำช่างทำออกมาไม่ถูกใจจริงๆเขาก็คงจะทำดีนั่นแหละแต่มันไม่ถูกใจผม ผมว่ามันแบบนี้มันไม่ใช่นะครับผมก็เลยทำเอง แล้วผมก็เลยคิดว่า ท่านอื่นๆก็คงอยากจะทำเองเหมือนกันเพราะว่า หลายท่านก็คงจะเจอปัญหาว่าเอาไปให้ช่างทำแล้วไม่ถูกใจนะครับ ครับจะเอาให้ถูกใจก็ทำเองนั่นแหละครับ ต่อให้มันเละยังไงมันก็เป็นเราทำอะครับนะ มันก็ดูดีอะครับถ้าเป็นเราทำ คำว่ารมดำเนี่ยมันเป็นคำที่ผมว่ามันทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับว่ามันเป็นการรมนะครับแต่จริงๆมันเป็นการต้มหรือเป็นการทานะ ดังนั้นเนี่ยพอมันเป็นมันบางคนเนี่ยเขาไม่เข้าใจอะว่ามันคืออะไรอะพอทำออกมาแล้วเนี่ยแล้วเขาก็ไม่เคยเห็นปืนใหม่ๆด้วยว่าปืนใหม่ๆเนี่ย มันเป็นหน้าตาเป็นยังไง เขาก็จะคิดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ตามจินตนาการของเขานะครับจริงๆผมอยากจะให้ลองไปดูปืนใหม่ๆดูก่อนนะครับว่าปืนใหม่ๆเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงสีมันเป็นยังไงนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะ บางท่านคิดว่ามันจะเป็นเหมือนสีสเปรย์พ่นอะไรแบบนี้มันไม่ใช่นะครับ มันก็คือเหล็กสีดำๆนั่นแหละครับนะ ก็สรุปนะครับว่าเหตุที่ไม่ได้รับ รมดำหรือไม่ได้รับทำอะไรเกี่ยวกับอาวุธปืนเลย เพราะมันผิดกฎหมายครับผมไม่อยากมีคดีไม่อยากมีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับแล้วก็ ตัวท่านก็คงไม่อยากโดนยึดปืนไปนะครับนะ แล้วมันก็ยุ่งวุ่นวายนะครับดังนั้น ถ้าอยากจะรมก็รมกันเองนะครับผมแนะนำได้ก็จะแนะนำเหมือนที่ผมแนะนำเพื่อนๆผมนั่นแหละว่าทำแบบนี้นะทำแบบนี้นะแบบนี้นะ อย่างวันนี้ก็มี ท่านลูกค้าปรึกษาเข้ามานะครับซึ่งผมก็พยายามแนะนำอย่างดีที่สุดนะครับ ก็ยังไม่ทราบว่าผลจะเป็นยังไงนะครับก็น่าจะสำเร็จแล้วครับเพราะว่ารมดำ easy เนี่ยมันง่ายมากขนาดเมียผมนะครับก็ยังทำได้เลยนะครับมันไม่ได้ทำยากอะไรครับ อีกประการหนึ่งคือ ถ้าท่านคิดจะรมดำเองเนี่ยท่านอย่าคาดหวังอะไรที่มันเกินจินตนาการครับมันเกินเหตุนะครับคือถ้ามันมีสนิมอะไรเยอะๆเนี่ยมันไม่ง่ายครับที่จะทำให้มันเหมือนปืนที่ตู้ในร้านนะครับ ปืนที่ร้านในตู้ มันจะไม่เหมือนอย่างนั้นหรอกครับนะถ้าสนิมมันเยอะๆถ้าสนิมมันน้อยๆ ก็ยังพอว่านะครับเราก็ต้องทำใจว่ามันก็ได้ประมาณหนึ่งนะ หรือ การทำเนี่ยการรมดำเนี่ยสิ่งสำคัญมันไม่ใช่การรมดำครับสิ่งสำคัญมันคือการเตรียมผิวครับอันนี้มันก็ยากนะครับ คือ ผมไม่แนะนำเลยให้ใช้เครื่องมือไฟฟ้าผม แนะนำอย่างเดียวก็คือใช้มือขัดครับวันก่อนก็มี ท่านผู้สนใจสอบถามเข้ามาว่า จะ ขัดผิวยังไงให้มันเงา ผมก็บอกว่าก็ หาสำลีนะครับกับวีนอนนะครับมาขัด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 มันไปเรื่อยๆล่ะครับ เดี๋ยวมันก็เงาครับประมาณ3ชั่วโมง คือจริงๆผมว่ามันก็น่าเบื่อนะครับผมเข้าใจผมก็เคยทำนะครับประมาณ3ชั่วโมงครับแต่มันไม่ได้น่าเบื่อเกินจะทำครับก็ถ้าท่านอยากทำมันเป็นของของท่านท่านก็ทำไปเถอะครับ มันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นะครับที่จะใช้มือขัดโลหะให้เงาแต่มันเป็นไปได้ครับแล้วมันเป็นไปได้ง่ายกว่าที่คิดครับคือบางท่านอาจจะคิดว่าต้องขัดกันเป็นเดือนเป็นปี แต่จริงๆแล้วมันขัดแค่3ชั่วโมงถ้าท่านขัดเก่งๆเนี่ย ท่านอาจจะขัดแค่ชั่วโมงเดียวก็ได้ครับมันไม่ได้ขัดยากขนาดนั้นนะครับนะ แต่บางอย่างมันก็ขัดยากนะครับเช่นขัดเอารอยสนิมรอยอะไรพวกนี้ออกบางครั้งเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ถ้ามีประสบการณ์เนี่ยเห็นงานเนี่ยก็จะรู้เลยว่าแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะขัดเอารอยสนิมออกจนหมด นะครับอันนี้ก็ต้องทำใจครับเพราะว่าถ้าท่านเอาไปให้คนอื่นทำเนี่ย เอาไปจ้างเขาทำเนี่ยแล้วเขาพยายามที่จะทำตามใจท่านเนี่ย ผลมันจะออกมา เละครับคือมันจะเสียทรงเสียอะไรเละไม่สวยเลยนะครับรอยสนิมหมดก็จริงโอ้ขัดมาเงาแวบเลยก็จริงแต่ มันไม่สวยครับเพราะว่า มันเสียทรงมันเหมือนรถนะครับ ถ้ามันชนมายับยับมากๆเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนชิ้นนะครับเปลี่ยนชิ้นนั้น ถ้าพยายามจะเคาะเนี่ยพยายามจะเคาะพยายามจะโป๊เนี่ยพอพ่นสีออกมาเนี่ยมันก็สีมันก็เงาได้แหละครับแต่มันจะเอาเห็นแหละครับว่ามันไม่สวยอ่ะมันเสียทรงมันเสียไปแล้วอ่ะนะครับ แต่ปืนอ่ะมันไม่มีชิ้นส่วนให้เปลี่ยนแบบนั้นนะดังนั้น สีมันอาจจะไม่ได้เงาหรือว่าไม่ได้มีรอยอะไรอยู่บ้างนะ มันอาจจะไม่ได้สวยมาก นะครับแต่ว่ามันก็ไม่น่าเกลียดเท่าไอ้แบบ ที่เสียทรงอะครับนะครับ คือ อันนี้เทวดาก็แก้ไขอะไรให้ไม่ได้ครับก็มีความพยายามนะครับคือความพยายามที่จะเชื่อมเติมผิวขึ้นมาหรืออะไรแบบนี้เชื่อมกลบอะไรแบบนี้ มัน เท่าที่ผมเจอมานะ คือ ในกรณีถ้าต้องเชื่อมกลบเชื่อมอะไรขนาดนี้ส่วนมากมันจะออกมาแล้วมันจะรมดำไม่ค่อยได้แล้วล่ะครับเพราะว่า พอรมดำออกมามันจะด่างครับเนื่องจากว่าลวดเชื่อมกับไอตัวเนื้อเหล็กเนี่ยมันเป็นคนละเหล็กกันการทำปฏิกิริยากับน้ำยารมดำเนี่ยมันจึงต่างกันมันก็จะออกมาเป็นจุดๆด่างๆอะไรแบบนี้ไม่สวยเคยเห็นเคยทำนะครับไม่สวย ก็เขาก็พยายามเอามาให้แก้งานนะครับก็ผมก็บอกว่ามันแก้ไม่ได้หรอกเห็นไหมมันไม่มีทางแก้ได้คุณต้องเข้าใจวิศวกรรมว่ามันเป็นแบบนี้นะมันแก้ไม่ได้ แบบนี้นะครับผมแนะนำว่าพ่นสีไปก็จบครับนะผมแนะนำเสมอเลยครับถ้ามันหนักหนามากๆเนี่ยคุณพ่นสีดีกว่าครับนะ ผมไม่ได้ขายสีนะผมขายน้ำยารมดำแต่เราต้องพูดความจริงกันครับนะไม่ใช่ว่าโอ้โหมันจะทำอะไรได้แล้วมันจะออกมาดูดีผมแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดนะครับคือพ่นสีถ้ามันเละมากๆนะ ก็วันก่อนก็มี ส่งภาพมาให้ดูคือมันเละมากเลยอ่ะ ผมก็บอกว่าอย่างเงี้ยก็ โป๊ แล้วพ่นสีจบครับมันจะง่ายกว่า รมดำคุณไม่สามารถจะมันก็ทำมันก็รมได้แหละถ้าคุณไม่หวังอะไรนะแต่ถ้าคุณหวังว่าจะให้มันสวยอ่ะพ่นสีจะสวยกว่าเพราะว่ารมดำมันไม่สามารถจะเติมผิวขึ้นมาได้เขาบอกว่าเขาเชื่อมติ๊กได้นะ ผมก็บอกว่ามันก็ดีเชื่อมติ๊กกับมันก็ได้แหละมันก็เติมผิวขึ้นมาได้จริงๆ แต่ว่ามันจะเกิดปัญหาว่าพอรมดำแล้วมันจะด่างนะครับเป็นจุดจุดจุดไอ้ตรงที่ลวดเชื่อมมันเติมลงไปครับอ่ะ ดังนั้นนะครับอ่ะก็ รมดำทำไมต้องรมดำเองทำไมผมไม่รับรมดำก็ได้ตอบไปแล้วนะครับรมดำเองดีกว่าครับ นอกจากว่ามั่นใจในช่างท่านใด แบบมั่นใจอ่ะแล้วคุยกันรู้เรื่องอ่ะ หรือเข้าใจอ่ะเข้าใจว่าช่างอ่ะเขาจะทำออกมาได้ประมาณไหนทำแบบไหนนะครับ ก็แบบนี้ก็ไปจ้างเขารมก็ได้นะ แต่ถ้าคิดว่าจะ พิสดารอะไรเนี่ยหรือว่า ไม่แน่ใจในตัวช่างก็รมเองครับง่ายๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับถ้าสนใจจะซื้อน้ำยารมดำ ก็ซื้อนะครับก็สั่งโทรสั่งนะครับง่ายๆนะไม่ยากเลยโทรสั่งน้ำยารมดำเนี่ยจะแชทมาสั่งก็ได้ครับในแอปก็มีนะครับแต่โทรมาสั่งดีกว่าจะได้คุยกันไงครับก็คุยเหมือนที่เล่าเนี่ยแหละว่ามีรูปมีอะไรส่งมาให้ผมดูผมจะได้ช่วยแนะนำได้นะ ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ